สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้ค่ะ เราทั้งสองคนแอดมินตูกับแอดมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ
วันนี้มีการแข่งขันทั้งหมด 2 คู่นะครับ เป็นศึกของทีมอันดับ 2 กับทีมอันดับ 3 ทั้ง 2 ฝั่งเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ฝั่งตะวันออกกันก่อนนะครับ
ค่ะ
แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เกมการแข่งขันครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเรา 2 คน และก็ทีมงาน 23 Mania ด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์นะคะ
ครับ เรามาเข้าสู่เกมที่ทุกคนให้ความสนใจนะครับ นั่นคือทีมอันดับ 3 ครับ Milwaukee Bucks ยังรับการมาเยือนของทีมอันดับ
ค่ะ
2 Brooklyn Nets เกมที่ 4 ครับ
สำหรับเกมนี้ค่ะทั้ง 2 ทีมเนี่ยยังคงใช้ผู้เล่นชุดเดิมจากเกมที่ผ่านมานะคะ เพิ่มเติมก็คือ Brooklyn Nets ได้เจฟกรีนกลับมาลงทำการแข่งขันจากอาการบาดเจ็บที่บริเวณเอ็นฝ่าเท้าในเกม 2 ที่เจอกับบอสตันเซลติกส์ในซีรีส์ที่ผ่านมา เปิดเกมมาค่ะยังเป็น Brooklyn Nets เนี่ยที่ทำได้ดีกว่านะคะ ทั้ง KD ค่ะ แล้วก็ kyrie irving ทำให้พวกเขาเนี่ยออกนำไปก่อน ในขณะที่ Milwaukee Bucks ค่ะวันนี้ก็ตั้งใจนะคะ มุ่งมั่นสู้ไม่ยอมแพ้ทั้งยานิสและก็คริสมิดเดิลตันวันนี้มีเกมที่ดีค่ะแต่จบ
ใช่
quarter แรกเนี่ยเป็น Brooklyn Nets ที่ออกนำไปก่อน 3 คะแนน แต่พอเข้าสู่ quarter ที่ 2 เราเห็นการผลัดกัน run เป็นชุดของทั้ง 2 ทีม เริ่มจาก Brooklyn Nets ก่อนเลยค่ะ พวกเขา run 8-0 ได้ทั้ง kyrie irving ค่ะ แล้วก็ไมค์ james นะคะ bomb 3คะแนนเป็นว่าเล่นจากนั้นเนี่ย Milwaukee Bucks ต้องเบรกก่อนค่ะขอเวลานอกกลับมาอีกทีนึงเนี่ยเขาตั้งสติค่ะ แล้วก็เดินหน้า run บ้างค่ะ ทั้งการทะลวงวงในของยานิสอันเทโตคุมโปการยิงวงนอกมุมข้างของ PJ Tucker แต่พอเข้าสู่กลาง quarter ที่ 2 สิคะความเซ็งของ Brooklyn Nets ก็มาถึงค่ะ
จริงครับ
จังหวะที่ kyrie irving เนี่ยมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณข้อเท้านะคะ จังหวะที่ขึ้นทำแต้มค่ะ แล้วลงมาเหยียบเท้าของยานิสค่ะ ไม่สามารถทำการแข่งขันต่อไปได้ จากนั้นเนี่ย Milwaukee Bucks ก็ run ชุดใหญ่เลยค่ะ 19-2 จบครึ่งแรกเป็น Milwaukee Bucks ที่ออกนำค่ะ พอเข้าสู่ครึ่งหลังค่ะ โดยเฉพาะใน quarter ที่3เนี่ยเห็นได้ชัดเลยนะคะ ว่าสำหรับ Brooklyn Nets เนี่ยไม่มีผู้เล่นคนไหนสามารถก้าวขึ้นมาช่วย Kevin durant ได้เลยค่ะบรูซบราวน์เนี่ยก็ไม่โดดเด่นเหมือนเกมที่ผ่านมาทางเบรกกริฟฟินแล้วก็โจแฮร์ริสเนี่ยก็ยังยิงพลาดอย่างต่อเนื่องเจฟกรีนที่เพิ่งกลับมาลงทำการแข่งขันในวันนี้ค่ะก็ดูแล้วเนี่ยเหมือนสภาพยังคงไม่เข้าที่
ใช่ครับ
ใน quarter 3ค่ะ Kevin durant เนี่ยกดไปคนเดียวถึง 16 แต้มจาก 21 แต้มที่ทีมเนี่ยทำได้ใน quarter นี้ แต่สำหรับ Milwaukee Bucks ในวันนี้ค่ะที่เกมบุกเนี่ยดูมีราศีมากๆทั้งวงในแล้วก็วงนอกยานิสอันเทโตคุมโปค่ะเดินหน้าทะลวงห่วงเก็บแต้มใต้แป้นกระจายเลยนะคะ วงนอกวันนี้ของ Milwaukee Bucks เนี่ยก็ทำงานได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะคริสมิดเดิลตันค่ะบรินฟอร์บหรือว่า PJ Tucker ในช่วงท้ายเกม 4 นาทีสุดท้ายค่ะสตีฟ แนชบอกไม่ไหวก็พักผู้เล่นตัวจริงนะคะ เป็นวันนี้ค่ะ Milwaukee Bucks เนี่ยสามารถคว้าชัยชนะไปได้อย่างยอดเยี่ยม และผลงานของผู้เล่นในทีม Brooklyn Nets ได้ Kevin Durant 28 แต้ม 13 rebound 5 assist ถือเป็นเกมที่ KD เนี่ยยิงไม่ดีอีกเกมหนึ่งเลยค่ะ แม้แต้มจะเยอะก็ตาม kyrie irving 11 แต้ม 5 rebound ก่อนจะบาดเจ็บออกไปในช่วงกลาง quarter ที่ 2 Milwaukee Bucks ได้พญากวางยานิสอันเทโตคุมโป 34 แต้ม 12 rebound 3 assist วงในไหลลื่นมากๆ คริสมิดเดิลตัน 19 แต้ม 4 rebound 8 assist แม้จะไม่ร้อนแรงเท่าเกมก่อนค่ะ แต่ว่ามีส่วนร่วมกับทีมอย่างต่อเนื่อง จรูฮอลิเดย์ 14 แต้ม 9 assist แต่การยิงในภาพรวมเนี่ยยังคงไม่ค่อยดี จบเกม Milwaukee Bucks เอาชนะ Brooklyn Nets 107-96 ตีเสมอซีรีส์ 2-2
สำหรับ Brooklyn Nets ในเกมวันนี้นะพอมองในภาพรวมเนี่ยในฝั่งของ Milwaukee Bucks เนี่ยเหมือนว่าผู้เล่นคนอื่นๆในทีมเนี่ยก้าวขึ้นมาเสริมสตาร์ของทีมนะครับอย่างยานิสอันเดโตคุมโปกับคริสมิลตันแต่พอหันมามองในฝั่งของ
อือฮึ ค่ะ
Brooklyn Nets เนี่ยเหมือน KD เนี่ยเล่นไปก็ดูสตาร์เพื่อนร่วมทีมของเขาเนี่ยบาดเจ็บต่อเนื่องเลยนะครับตั้งแต่เกมแรก 43 วินาทีแรกเนี่ย
อือฮึ
james harden ก็บาดเจ็บไปพอมาในเกมวันนี้เวลาผ่านไปในช่วงกลาง
ค่ะ
quarter ที่2ครับ kyrie irving ก็บาดเจ็บอีกในเกมวันนี้ก็เลยเหลือแค่ kevin durant คนเดียวครับมันก็เลยทำให้เกมของ Brooklyn Nets เนี่ยค่อนข้างลำบากมากๆทาง
อืม
Milwaukee Bucks เนี่ยเขาก็ลุมใส่ kevin durant สบายๆเลยในส่วนของ kyrie irving เนี่ยครับไม่สามารถลงทำการแข่งขันได้แต่ว่าพอออกจากเกมการแข่งขันปุ๊บเนี่ยได้มีการทำเอ็กซเรย์นะครับในสนามของ Milwaukee Bucks เองเนี่ยเขาจะมีเครื่องเอ็กซเรย์ของเขาพอตรวจสอบแล้วเนี่ยยังถือว่าโชคดีที่กระดูกเนี่ยไม่มีความเสียหายนะครับไม่มีรอยร้าวไม่มีรอยหักใดๆที่เหลือเนี่ยรอกลับไปที่
อือฮึ ค่ะ
brooklyn ครับแล้วก็ทำการตรวจ MRI เพิ่มเติมหาความเสียหายของเส้นเอ็นตอนนี้ก็คือเฝ้าภาวนาอย่างเดียวครับสตีฟเนชเขาบอกเลยนะครับว่าหลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยแต่ทำ
อือฮึ
finger cross ครับคือทำแบบนี้ครับคือภาวนาว่าขออย่าให้มีการเสียหายของเส้นเอ็นครับไม่มีรอยฉีกไม่มีรอยอะไรแล้วแต่ของเส้นเอ็น
ค่ะ อืม
kyrie irving เป็นแค่การข้อเท้าพลิกธรรมดาปกติแต่คำว่าข้อเท้าพลิกธรรมดาเนี่ยนะครับก็จะมีระดับความรุนแรงของการบาดเจ็บทางบ้านเราเนี่ยก็จะเรียกระดับ
ค่ะ
1 ถึงระดับ 3 แต่ทางบ้านเขาเนี่ยก็จะเรียกว่าเกรด
อือฮึ
1 ถึงเกรด 3 เกรด 1 เนี่ยหลักๆแล้วก็ยังคงต้องพัก 1-2 อาทิตย์นะครับขึ้นอยู่กับนักกีฬาแต่ละคนครับว่าจะมีการฟื้นตัวที่ดีมากน้อยแค่ไหนถ้าเกิดสมมุติว่ารุนแรงกว่าระดับ1เนี่ยดีไม่ดีเราอาจจะไม่ได้เห็น
ค่ะ
kyrie irving กลับมาลงทำการแข่งขันในซีรีส์นี้ก็เป็นได้นะครับหลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ย
อืม
kyrie irving เนี่ยเขาต้องใส่รองเท้าบูทที่รองรับน้ำหนักเลยนะครับและยังต้องมีไม้พยุงอีกนะครับเดินออกไปจากสนามครับเข้าสู่รถบัสแล้วก็กลับสู่ที่พักเตรียมเดินทางกลับ
ค่ะ
brooklyn นี่คือปัญหาของทีมที่เกิดขึ้นครับแต่สตีฟเนชเองเนี่ยเขาก็พูดนะครับเขาบอกว่าการบาดเจ็บของ kyrie irving ครั้งนี้เนี่ยไม่ได้มีผลกับการตัดสินใจในการกลับมาลงสนามของ
อือฮึ
james harden นะครับในส่วนของ james harden เนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งสตีฟเนชบอกว่าเขาจะไม่เร่งครับการกลับมาของ james ฮาร์เดนจนกว่า
ค่ะ
james harden จะพร้อมจริงๆกว่าที่ james harden จะสามารถกลับมาทำการแข่งขันได้เนี่ยเขาต้องผ่านการทดสอบของทีมก่อนนะครับการทดสอบการลงน้ำหนักการวิ่งการข้ามการกระโดดทุกอย่างเลยครับกว่าที่แพทย์ของทีมจะอนุมัติให้เขากลับมาลงทำการแข่งขันได้ดังนั้นเนี่ยเขาบอกเลยว่าในส่วนของ
อือฮึ
james harden เนี่ยขึ้นอยู่กับตัวของ james harden เองว่าไหวหรือเปล่าที่เหลือก็คือภาวนาจริงๆครับอย่างที่สตีฟเนชบอกว่าอาการบาดเจ็บของ
ค่ะ
kyrie irving เนี่ยไม่รุนแรงแล้วก็จะสามารถกลับมาได้ในซีรีส์ที่เหลืออยู่แล้วประกอบกับภาวนาต่อไปครับว่าให้ james harden เนี่ยลงทำการแข่งขันไหวสักทีไม่อย่างนั้นเนี่ย kevin durant เหนื่อยแน่นอนครับดังนั้นเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ย kyrie irving เหลือเวลา 48 ชั่วโมงนะครับในการพักฟื้นในการทำทรีทเมนต์ต่างๆ
ค่ะ
แล้วมาตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งว่าเขาจะลงทำการแข่งขันไหวหรือไม่
ใช่เลยค่ะสำหรับเกมวันนี้นะคะ ดูแล้วเนี่ยไม่มีใครสามารถก้าวเข้ามาทำแต้มแทน kyrie irving ที่ต้องไม่มีอาการบาดเจ็บและต้องออกไปจากสนามได้เลยค่ะ
จริง ครับ
เขาคือคนเดียวเนี่ยที่สามารถทำแต้มได้ 2 หลักช่วย KD นอกนั้นเนี่ยไม่มีใครสามารถทำได้เลยค่ะ
จริงครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ชมเกมอยู่เนี่ยนะครับ จะเห็นเลยว่าหลังจากที่ kyrie irving เนี่ยบาดเจ็บออกไปปุ๊บเนี่ยผู้เล่นของ Milwaukee Bucks เนี่ยพยายามรุมใส่ kevin durant เลยครับ
ค่ะ
โดยที่ไม่ได้พะวงผู้เล่นคนอื่นมากสักเท่าไหร่ แต่เพื่อนๆลองดูผลงานของ kevin durant ครับ แม้ว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่
อือฮึ
kevin durant เนี่ยเขายิงในภาพรวมทั้งหมดไม่ดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ยิง field goal ไม่ถึง 40% 3 คะแนนเนี่ยยิ่งแย่หนักเลยยิง
ค่ะ
8 เข้าแค่ 1 วันนี้แย่กว่ายานิสอันเตโตกุมโปด้วย แต่เขายังคงสามารถทำแต้มถึง 2 หลักคำว่าถึง 2 หลักนี่หมายความว่าตั้งแต่ 10 คะแนนขึ้นไปครับในเกมวันนี้ถือว่าเป็นเกมที่ 148 นะครับพูดง่ายๆคือทุกเกมในชีวิตการเล่นเพลย์ออฟของ kevin durant เขาสามารถทำระดับอย่างน้อยถึง 10 แต้มทะลุขึ้นหมดเลยครับนี่คือความยอดเยี่ยมของ
ค่ะ
KD ครั้งสุดท้ายที่เพื่อนๆจำได้เนี่ยนั่นคือเกมที่เขาบาดเจ็บเอ็นร้อยหวายเนี่ยครับในเกมวันนั้นเนี่ยลงมาแป๊บเดียวเนี่ยก็ยิง 3 คะแนนรัวๆเลยนะครับใส่แรปเตอร์แต่สุดท้ายก็บาดเจ็บเอ็นร้อยหวายไปแต่เขาก็ยังสามารถทำแต้มถึง
อือฮึ
2 หลักก็เลยทำให้สถิติอันนี้เนี่ยยังคงดำเนินต่อมาจนถึงเกมวันนี้ครับเขาสามารถแซงคาร์ลมาโลนขึ้นมาเป็นอันดับ 3 ตลอดกาลของการแข่งขันเพลย์ออฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในการทำแต้มถึง
ค่ะ
2 หลักติดต่อกันมากขนาดนี้ อันดับ 1 ยังคงเป็นไมเคิลจอร์แดนครับ
อือฮึ
179 เกม อันดับ 2 คือโคบี้ไบรอันครับ2คนนี้คือเทพมากๆโคบี้ไบรอันเนี่ยทำเอาไว้ 171 เกมติดต่อกัน เรามาดูซิว่า kevin durant เนี่ยจะสามารถทำได้ต่อไปหรือเปล่า แต่ในเกมวันนี้เป็นอย่างที่แอดมินตูพูดเป๊ะเลยครับคนอื่นๆในทีมเนี่ยไม่มีความโดดเด่นเลยครับ
อืม
อย่างบรูซบราวน์เนี่ยชัดเจนมากๆว่าในเกมนี้เนี่ยความโดดเด่นความร้อนแรงความมั่นใจต่างๆเนี่ยดูหายไปจากเกมที่ผ่านมาค่อนข้างเยอะไม่รู้ว่าในใจเนี่ยเขาเครียดหรือเปล่านะครับในจังหวะสุดท้ายเนี่ยในเกม 3 ที่เขาพยายามลุยเข้าไปวางแล้วพลาดไปเนี่ยบรรดาสื่อทั้งโลกเนี่ยโหโจมตีเลยว่าทำไมไม่ส่งให้ KD ทำไมไม่ส่งให้
อืมค่ะจำได้ค่ะอืม
kyrie นี่คือสิ่งที่บรูซบราวน์เนี่ยเขาต้องเผชิญ พอมาในเกมวันนี้ก็เลยอาจจะมีผลกระทบทางด้านจิตใจสักนิดนึงหรือเปล่า
ค่ะ
เราก็ไม่ทราบนะครับ ในส่วนของเบรกกริฟฟินวันนี้ความโดดเด่นความร้อนแรงก็หายไปความคึกเนี่ยไม่มีเลย นั่นก็เลยทำให้ในเกมวันนี้เนี่ยโดนยานิสอันเดโตกุมโปเนี่ยอัดยัดห่วงครั้งแล้วครั้งเล่าเอาคืนครับจากในเกมที่ผ่านมาที่เบรกกริฟฟินเนี่ยไปยัดห่วงใส่
ค่ะ
MVP 2 สมัยติด วันนี้โดนพญาควางเอาคืนบ้างแล้วครับและที่ยังคงมีปัญหาในการเล่นเกมบุกอย่างต่อเนื่องครับนั่นคือโจแฮร์ริสโจแฮร์ริสเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่วันนี้การยิงของเขายังคงแย่อย่างต่อเนื่องการยิง
อือฮึ
3 คะแนนต้องดีกว่านี้ครับสำหรับโจแฮร์ริสในส่วนของเจฟกรีนครับอย่างที่แอดมินตูนพูดนะครับว่าเขาสามารถกลับมาทำการแข่งขันได้ วันนี้ลงสนาม 27 นาทีทำไป
ค่ะ
8 แต้มกับ 5 rebound หลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยเจฟกรีนได้ออกมาสัมภาษณ์เลยนะเขาบอกว่าเขารู้สึกเหนื่อยเลยครับเพราะว่าการเล่นในเพลย์ออฟเนี่ยมันค่อนข้างหนัก
อืม
มันค่อนข้างรุนแรงมากๆคนที่บาดเจ็บกลับมาแบบนี้เนี่ยสภาพร่างกายยังไม่เข้าที่แน่นอนครับต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเกมดำเนินต่อไปเรื่อยๆครับซีรีส์ดำเนินต่อไปเนี่ยเขาไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวนซ้ำสองนะครับ
ใช่ค่ะ อือฮึ อือฮึ
เชื่อว่าสภาพร่างกายการเล่นต่างๆของเจฟกรีนเนี่ยจะดีขึ้น แล้วก็ค่อยๆเข้าที่เหมือนกับก่อนที่เขาจะบาดเจ็บครับเจฟกรีนเนี่ยถือว่าเป็นผู้เล่นอีกหนึ่งคนนะครับที่มีคุณค่าให้กับทีมมากๆ
อือฮึ ใช่ค่ะ
มันจะเป็นการยิงวงนอกการ rebound การช่วยเกมรับต่างๆ ถ้าเกิดเขาทำได้อย่างดีอย่างต่อเนื่องเนี่ยจะเสริมให้กับ kevin durant ได้เป็นอย่างดีเลยครับปัญหาอีกหนึ่งอย่างในเกมวันนี้ของ Brooklyn Nets ครับนั่นคือการ turnover วันนี้พวกเขา turnover ไปถึง 17 ครั้ง ถือว่าเป็นการ turnover ที่มากที่สุดในซีรีส์นี้แล้วนะครับโดนเปลี่ยนเป็นแต้มถึง 25 แต้มในเกมวันนี้ การเล่นเกมสวนกลับ fast break ต่างๆเนี่ยเป็นรอง Milwaukee Bucks แบบสุดกู่
ค่ะ
สถานการณ์ต่างๆของ Brooklyn Nets ในเกมวันนี้ครับหลังจากจบเกม 4 วันนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลย จากตอนแรกเนี่ยที่ดูเหมือน Brooklyn Nets เนี่ยกุมอยู่ในมือหมดแล้วเนี่ย
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิคะ
ไปไปมาๆโอ้โหสถานการณ์พลิกผันหมดเลยครับแม้ว่าซีรีส์จะเสมอกัน 2-2 ก็ตาม
อะฮะ
แต่ปัจจัยปัญหาการบาดเจ็บของไครี
ค่ะ
irving ที่เกิดขึ้นล่าสุดเนี่ยครับประกอบกับเราก็ยังไม่รู้นะครับว่า
ค่ะ
james harden เนี่ยจะสามารถกลับมาทำการแข่งขันได้เมื่อไหร่ แต่นี่แหละครับคือการแข่งขันเพลย์ออฟทีมที่ดูดีกว่าแบบเห็นได้ชัดแบบนี้เนี่ยนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยเจอสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ครับอย่างอาการบาดเจ็บ
อือฮึ
แต่การบาดเจ็บเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขันนะครับเราหลีกเลี่ยงไม่ได้
ค่ะอืม
อยู่ที่ว่าวาสนาโชคชะตาจะเกิดขึ้นกับใคร ตอนนี้เนี่ยปัญหาของ Brooklyn Nets มาถึงแล้วครับแฟนๆ Brooklyn Nets เนี่ยค่อนข้างเครียดมากๆ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันว่าในเกมหน้านี้เนี่ย Brooklyn Nets จะสามารถรักษาเกมในบ้านได้หรือเปล่า มารอติดตามชมกันครับ
ตอนแรกนะคะเราก็คิดว่า Big Three เนี่ยน่าจะมากพอแล้วสำหรับการคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ค่ะแต่ทำไปทำมาแล้วตอนนี้ไม่มีอะไรแน่นอนเลยค่ะเพลย์ออฟในฤดูกาลนี้
จริงครับ ไม่แน่นอนแล้วครับ หันไปมองในฝั่งของ Milwaukee Bucks กันบ้างครับ ในเกมวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าในท้ายที่สุดสุดท้ายแล้วเนี่ยผู้เล่นคนอื่นๆในทีมก็ก้าวขึ้นมาเสริมให้กับคริสมิดเดิลตันและก็ยานิสอันเทโตคุมโปได้สำเร็จ
อือฮึ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าจะก้าวขึ้นมาได้
โอ้โห ในที่สุดก็ทำได้ครับไม่ว่าจะเป็นอย่างบรินฟอร์ดนะครับโดยเฉพาะแพทคอนตันครับ
ค่ะ เออ
วันนี้เนี่ยเหมือนเป็นนักรบครับ
ค่ะ
มีเสียเลือดเสียเนื้อกันเลยทีเดียว บริเวณตาซ้ายครับเนี่ยมีแผลแตก เขาเข้าสู่ห้องพักนักกีฬานะครับ ตามข่าวคือมีการเจรจากับแพทย์ที่ทีมครับ ยังไม่ทำการเย็บ
อะฮะ
เดี๋ยวค่อยมาเย็บช่วยห้ามเลือดก่อน พอห้ามเลือดเสร็จปุ๊บรีบกลับมาลงทำการแข่งขันครับ นี่คือสิ่งที่แพทคอนตันเนี่ยเขาพยายามต่อสู้ให้กับทีมจริงๆนะครับ และอีกหนึ่งคนครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้ เป็นปัจจัยสำคัญในเกมวันนี้จริงๆ
อะฮะ
นั่นคือ PJ Tucker
อืม
PJ Tucker นี่กลายเป็นแบบจิ๊กซอว์สำคัญมากๆนะครับ ยานิส อันเทโตกุมโปเนี่ยยังชมเลยว่า PJ Tucker เนี่ยเหมือนเป็นคอยเป็นปากเสียง คอยเป็นกันชน คอยเป็นทุกอย่างให้กับทีม คอยกระตุ้นให้กับเพื่อนร่วมทีมทุกคนครับ ต่อสู้ไม่มีถดถอยไม่มีกลัวใคร
ค่ะ
วันนี้เขาทำให้ชีวิตการเล่นของ kevin durant เนี่ยลำบากมากๆครับไม่ว่าจะเป็นคอยไล่วิ่งชนไล่พูด
อะฮะ
คอยกรอกหูแบบ
อืม
คือเหมือน trash talk ตลอดทั้งเกมเลย มีทั้งการปะทะนอกเกมในเกมทุกอย่างเนี่ยวันนี้
อือฮึ
PJ Tucker มีเท่าไหร่ใส่ KD หมดเลยครับ นี่คือหน้าที่ของ PJ Tucker และเขาก็ทำหน้าที่ของเขาได้ดี แต่สิ่งหนึ่งครับที่วันนี้ Milwaukee Bucks ได้จาก PJ Tucker อีกหนึ่งอย่างนั่นคือการยิง 3 คะแนนการยิง
ค่ะ
3 คะแนนมุมข้างเนี่ยนี่คือทีเด็ดของ PJ Tucker เลยครับตั้งแต่สมัยที่เขาอยู่กับ
อือฮึ
Houston Rockets เชื่อว่าแฟนๆบาสทุกคนก็คงเห็นกันดีว่า PJ Tucker เป็นคนที่ยิง 3 คะแนนมุมข้างมุม 180 เนี่ยไม่ว่าจะมุมซ้ายมุมขวาเนี่ยดีที่สุดของลีกเลยในช่วงหนึ่ง
อะฮะ
แล้ววันนี้เขาก็ทำงานจริงๆครับวันนี้กด 3 คะแนนไป 3 ลูกเลยนะครับมุมข้างแต่ละลูกที่ยิงลงไปเนี่ยโอ้โหโมเมนตัมของ
อืม
Milwaukee Bucks เนี่ยดูดีตลอดเลยครับหลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยนะครับสตีฟเนชโค้ชของ
ใช่ค่ะ
Brooklyn Nets เนี่ยเขาก็พูดถึงการเล่นเกมรับของ PJ Tucker ว่าหลายต่อหลาย play เนี่ยเขารู้สึกว่า PJ Tucker เนี่ยเล่นนอกเกม แต่มันคือการเล่นในเพลย์ออฟเขาเข้าใจ และเขาก็เชื่อว่า
ค่ะ
kevin durant เนี่ยจะสามารถปรับตัวได้ในเกมถัดๆไปครับในขณะที่ไมค์บูเดนโฮเซอร์ครับโค้ชของ Milwaukee Bucks มองต่างมุมครับ เขาก็คือหัวหน้าโค้ชของทีม Milwaukee Bucks นั่นเองเขาบอกว่า โอ้โห วันนี้ PJ Tucker เนี่ยทำทุกอย่างได้อย่างดีจริงๆถ้าเกิดการเล่นเกมรับแบบนี้เนี่ยไม่ใช่การเล่นบาสไม่ใช่การเล่นเกมรับของบาสเกตบอลแล้วจะเรียกว่าอะไร
แหม เก๋าจริงๆ อืม
โอ้โห
นั่นไง
นี่คือสิ่งที่โค้ชไมค์บูเดนโฮเซอร์เขายกให้กับ
ชอบอ่ะ
PJ Tucker เลยครับในเกมวันนี้
เออ ค่ะแฟนๆ อย่างเราก็ดีใจนะคะ ที่เห็นผู้เล่นคนอื่นๆ ของ Milwaukee Bucks เนี่ยสามารถ step up ขึ้นมาได้สักที
สักที
เพราะว่าก่อนหน้านี้ 3 เกมเกมของ Milwaukee Bucks เนี่ยทายง่ายมากเลยค่ะ ไม่ใช่ยานิสเนี่ยทะลวงวงในเข้าไปทำแต้มก็ปั้นออกมาให้คริสมิดเดิลตันยิงระยะกลางหรือว่ายิง 3 คะแนน ยิงลงก็โชคดีไป ยิงไม่ลงเนี่ยก็โดน run คืนค่ะ วันนี้เนี่ยค่ะถือเป็นเกมที่พวกเราแฟนๆ อย่างพวกเราดูแล้วก็สะใจแทนจริงๆอืม
จริงครับ และไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ในเกมวันนี้เนี่ยเราเห็นอะไรที่มากกว่านั้นครับ นั่นคือการถ่ายเทบอลของ Milwaukee Bucks การ flow บอลการ assist ต่างๆ
นะคะ
ในภาพรวมทั้งหมดเนี่ยเฉพาะในครึ่งแรกนะครับในเกมวันนี้เนี่ย Milwaukee Bucks assist ไปถึง 16 ครั้ง ในขณะที่เกม 2 กับเกม 3 ทั้งเกมเนี่ยยัง assist ได้แค่ 16 ครั้งเท่านั้นเองครับ นี่คือสิ่งที่วันนี้ Milwaukee Bucks ทำได้ดีอย่างเห็นได้ชัดพอมันมีการไหลลื่นของบอลแบบนี้ครับมันก็จะทำให้ผู้เล่นคนอื่นๆใน
อือฮึ
Milwaukee Bucks เนี่ยสามารถยิงได้ง่ายขึ้น นั่นคือสาเหตุว่าทำไมในเกมวันนี้ครับการยิง
ค่ะ
3 คะแนนวงนอกของพวกเขาถึงมีประสิทธิภาพเหลือเกิน วันนี้ยิงลงไปถึง 16 ลูก ในขณะที่ 3 เกมก่อนหน้านี้นะครับเกม 1 เกม
อือฮึ
2 เกม 3 ยิงรวมกันเนี่ยได้แค่ 20 ลูกเท่านั้นนะครับ แต่ในเกมวันนี้เฉพาะเกมวันนี้วันเดียวเนี่ย 16 ลูกไปแล้ว นี่คือความยอดเยี่ยมมีประสิทธิภาพ และก็การยิงที่มันง่ายขึ้นครับ แล้วก็เห็นด้วยกับที่แอดมินตูนพูดนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเกมของ
อือฮึ
Milwaukee Bucks เนี่ยเหมือนอ่านง่าย นึกอะไรไม่ออกเนี่ยก็ให้ยานิสทะลวงวงในไปแบบไม่มีแผนอะไรมากมายครับคิดอะไรไม่ออกก็ดีดออกมาคริสมิดเดิลตันหรือไม่ก็เป็นจรูฮอลิเดย์ครับที่พยายามใช้ความสามารถเฉพาะตัวเนี่ยเข้าไปวาง
อือฮึ
ถ้าวางลงก็ดีไป ถ้าวางไม่ลงก็เรียบร้อยเสร็จ
อืม
brooklyn nets แต่ในเกมวันนี้ครับไม่ใช่แค่นั้นครับ มีการเล่น pick and roll ของคริสมิดเดิลตันกับยานิสอันเดเตกุมโปถ้าสมมุติว่าใช้งานไม่ได้ปุ๊บเนี่ยก็ดีดออกมาตั้งกันใหม่
ค่ะ
เหมือนมีแผน 2 แผน 3 แผน 4 แบบนี้มาตลอดเลยต่อเนื่องมากๆในเกมวันนี้ครับมันก็เลยทำให้เกมของ
อืม
Milwaukee Bucks และก็เกมของยานิสอันเตเตกุมโปเองเนี่ยดูดีมีประสิทธิภาพมากๆ
อะฮะ
ในเกมวันนี้เนี่ยยานิสโจมตีวงในเป็นว่าเล่นเลยนะครับเขายิง field goal เฉพาะในเกมในพื้นที่ในโซนนี้เนี่ยลง 11 ลูกเลยในขณะที่ kevin durant เนี่ยทั้งเกมลง field goal ลงไปแค่ 9 ลูกเท่านั้นเองนี่คือความแตกต่าง เฉพาะในครึ่งเวลาแรกเนี่ยครับยานิสอันเตเตกุมโปเนี่ยสามารถทำระดับอย่างน้อย 15 แต้มนะครับเป็นครั้งที่ 33 ในชีวิตการเล่นเพลย์ออฟของตัวเขาเอง มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีม Milwaukee Bucks ในรอบ 25 ปีที่ผ่านมาแล้วครับรองลงมานี่คือเรย์อเลนครับเคยทำเอาไว้ได้ 16 ครั้ง
อะฮะ
16 ครั้งเนี่ยน้อยกว่าเป็นเท่าตัวเลยนะครับและไม่ใช่แค่การทำแต้มอย่างเดียวนะครับในเกมวันนี้เนี่ยยานิสอันเตเตกุมโปมีส่วนร่วมกับเกมตลอดเลยครับไม่ว่าจะเป็นการ rebound หรือจะเป็นการสร้าง play กับเพื่อนในช่วงที่ทีม
อืม
run เป็นชุดเนี่ยยานิสทั้งทำแต้มทั้งส่งให้เพื่อนทำทุกอย่างจริงๆครับมีส่วนร่วมไปหมด จบเกมเนี่ยเขากดไป 34 แต้มกับ
อืม
12 rebound ถือเป็นการทำระดับอย่างน้อยนะครับ 30 แต้ม 10 rebound เนี่ยครั้งที่ 12 ในชีวิตการเล่นเพลย์ออฟของตัวเขาเอง ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆตัดคารีมอับดุลจาบาออกไปจากทีมมิลวอกกี้บัคส์ก่อนนะครับเว้นออกไปก่อนเอาคารีมออกไปนิดนึงเอาคนอื่นๆในประวัติศาสตร์ของมิลวอกกี้บัคส์เนี่ยมารวมกันเนี่ยยังไม่ถึงกับยานิสคนเดียวเลยครับนี่คือความยอดเยี่ยมของยานิสอันเทโตคุมโปในเพลย์ออฟครับเขากำลังเดินหน้าสร้างประวัติศาสตร์ส่วนตัวให้กับตัวเขาเองนะครับแล้วก็ประวัติศาสตร์ของทีมมิลวอกกี้บัคส์ทำให้แฟนๆทั้งรัฐวิสคอนซินเนี่ยมีความสุขมากๆ
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
แต่เรายังไม่รู้นะครับว่าเขาจะไปได้ไกลแค่ไหนแต่วันนี้เนี่ยความโดดเด่นของยานิสเนี่ยคือสุดๆมากๆ
อือฮะใช่ค่ะดูแล้วการเล่นของเขาเนี่ยมีความมั่นใจมากๆนะคะดูจากสีหน้าแล้วค่ะแล้วก็ภาษากายของเขานะคะและการทะลวงของเขาแต่ละครั้งเนี่ยเต็มไปด้วยพลังแล้วก็ความมั่นใจจริงๆ
จริงครับ โอ้โห อะไรมันก็ไม่แน่จริงๆนะครับตอนนี้เนี่ยโอ้โหลำบากเลยสำหรับแฟนๆ brooklyn Nets
<laughs> ใช่ใช่ค่ะ
หลังจากจบเกมการแข่งขันไปไม่นานนะครับประมาณสัก 10-15 นาทีเนี่ยก็มีการประกาศครับแฟนๆนี่กำลังเดินออกกันเลย
อะฮะ
มีการประกาศจากสนามครับว่ามีเหตุไฟไหม้มีเสียงสัญญาณเตือนภัยอยู่ในสนามครับเขาก็เลยประกาศให้แบบอพยพทั้งนักกีฬาสตาฟโค้ชบรรดาสื่อเนี่ยต้องรีบออกไปกันก่อนครับแต่หลังจากที่อพยพผ่านไป
ค่ะ อะฮะ
20 นาทีครับก็มีการประกาศอีกครั้งหนึ่งครับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกอย่างเนี่ยกลับเข้ามาสู่ในสนามได้หมดบรรดาสื่อหรือว่าจะเป็นนักกีฬาหรือว่าสตาฟโค้ชทุกอย่างเนี่ยก็มาให้สัมภาษณ์กันต่อเป็นความผิดพลาดของระบบนะครับเกิดจากบริเวณของฝ่ายบริหารครับไม่ได้มีเหตุการณ์ไฟไหม้ใดๆเกิดขึ้นดังนั้นครับมิลวอกกี้บัคส์ตอนนี้เนี่ยกำลังเตรียมตัวเดินทางไป
ค่ะ อะฮะ
brooklyn นะครับพวกเขาจะเตรียมตัวแข่งขันในเกม 5 ทีมไหนก็ตามครับที่ซีรีส์เสมอกัน 2-2 แล้วขึ้นนำ 3-2 ได้ปุ๊บเนี่ยจะมีโอกาสชนะซีรีส์ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับดังนั้นครับเรามารอติดตามชมกันว่าทีมไหนครับ
อืม
Brooklyn Nets หรือ Milwaukee Bucks จะสามารถขึ้นนำซีรีส์ได้ก่อนกันเช้าวันพุธ 7:30 น.ครับห้ามพลาดโดยประการทั้งปวงครับ
อะไรที่ว่าแน่นะคะตอนนี้นี่ก็ดูเหมือนไม่มีความแน่นอนเลยค่ะเราเพื่อนๆล่ะคะคิดอย่างไรคะสำหรับเกมหน้าเนี่ยใครจะเป็นคนคว้าชัยชนะไปได้ค่ะคอมเมนต์มาคุยกับพวกเราทั้งสองคนที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะและท้ายสุดนี้ค่ะอย่าลืมนะคะช่วงนี้กำลังเข้มข้นไม่มีอะไรแน่นอนเลยค่ะแต่สิ่งที่แน่นอนเนี่ยเพื่อนๆต้องกด
ไม่แน่นะครับ ครับ
subscribe ค่ะที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะเพราะ NBA คือ DNA ของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ